สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกวันที่ สิบแปด เดือน สิบเอ็ด นะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับกับแนวทางลาวสามัคคีสามัคคี วี ไอ พี นะครับ ครับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกแล้วนะครับมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับจากศูนย์ถึงเก้า คัดได้เหลืออยู่แค่สองตัว ที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นนะครับการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงนะครับเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ครับเรามาดูผลวันที่ สิบแปด นะครับลาวสามัคคีนะครับสามัคคีปกติเนาะนะครับ ผลที่ออกนะครับสี่หกสี่แปดสี่นะครับ สี่หกสี่แปดสี่ ในชุดวินของผมก็มีแค่เลขสี่ เพราะเลขเด่นของผมมันเป็นเลขเจ็ดเนาะมันขยับหนีหนึ่งแต้มนะครับ พอผมจับอยู่ในเจ็ดสี่ แต่ว่ามันไม่เข้ามันออกแปดสี่ นะครับ ส่วนเลข ตัวที่สองก็เหมือนกันผมให้ที่ห้าเนาะถ้าจับห้าสี่มันก็ได้แค่ห้าสี่มันออกหกสี่ อืมก็ไม่เป็นไรเนาะนะครับเพราะว่ามันสลับนะครับมันไปเอา เลขเด่นของ วี ไอ พี มานะครับเลขหก นะครับ ครับก็ถือว่าสามัคคีนะมันหลุดนะครับก็ต้องขอโทษสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ เรามาดูสามัคคี วี ไอ พี นะครับสามัคคี วี ไอ พี ก็ผลออก เจ็ดห้าหกแปดเจ็ดนะครับวันนี้สามัคคี วี ไอ พี ใครโชคดีบ้างนะครับ เนาะก็ดูชุดวินนะครับชุดวินก็มาเต็มๆเลยนะครับสามตัว นะครับ หกเจ็ดห้านะครับผลออกเจ็ดห้าหกนะครับ ซึ่งเลขเด่นของผมก็มาทั้งสองตัวนะครับใครนำไปวิ่งไปลูดเข้าหมดนะครับ ใครลูดหกเข้านะครับใครลูดเจ็ดเข้านะครับวิ่งลูด หกเข้าตำแหน่งนี้นะครับเจ็ดเข้าตำแหน่งนี้นะครับ ส่วนตัวเจาะ ตัวเจาะก็เข้าที่ตัวนี้นะครับหกห้าห้าหก นะครับเจ็ดห้าไปอยู่ด้านหน้านะครับ มันก็เลยเข้าตัวนี้หกห้าห้าหกตัวกลับ ก็ถือว่าเข้านะครับสามัคคี ส่วนสามตัวตัวที่ผมติ๊กให้นะครับห้าเจ็ดหกเนาะก็เข้าโต๊ดเนาะ นะครับ ตัวที่ติ๊กให้เลยนะครับ มันออก เจ็ดห้าหกผมให้ห้าเจ็ดหก นะครับ ครับก็ใครโชคดีนะครับผมก็ขอแสดงความดีใจกับสมาชิกทุกท่านนะครับ ครับแนวทางก็เป็นการคำนวณนะครับคำนวณตัวเลขเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไรนะครับ ถือว่าแนวทางเข้านะผมก็ดีใจกับสมาชิกทุกท่านนะครับ ครับอาเหม่งเลขมารวยนะครับ ไม่มีเพจนะครับไม่มีเพจไม่ได้ลงแนวทาง ใดๆทั้งสิ้นนะครับ นอกเหนือจากช่อง YouTube นะครับก็ รับชมแนวทางช่องทางเดียวนะครับคือช่อง YouTube อาเหม่งเลขมารวยเท่านั้นหากท่านเห็นที่อื่นนะครับอาจจะเป็นการแชร์นะครับ แต่สำหรับแนวทางของผมโดยตรงแล้วนะครับก็เข้าไอ้ก็ช่อง YouTube ช่องเดียวนะครับไม่มีกลุ่มไม่มีเพจนะครับ กลุ่มมีนะครับแต่ว่าผมปิดไปแล้วนะครับนะครับเพราะว่าไลน์ของผมมันเข้าไม่ได้นะครับ ผมก็เลยไม่ได้ลงแนวทางให้ในกลุ่มในกลุ่มมีไม่กี่คนหรอกครับประมาณสิบแปดคนนะครับเพราะว่าผมไม่รับเยอะ แต่ว่าก็ยังเข้าไม่ได้ ก็ต้องกลับขอโทษเนาะสมาชิกที่ออกจากกลุ่มมามาดูแนวทางนะครับ เพราะว่าผมยังเข้าไม่ได้ไลน์มันเข้าได้แต่ว่านานๆมันจะเด้งทีนะครับมัน มันไม่ทันเวลานะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะในวันที่ สิบแปด เอ้ยวันที่ วันที่สิบเก้านะครับวันที่สิบเก้า สิบเก้าเดือนสิบเอ็ด มาดูวันที่สิบเก้ากันนะครับ ก็สองแนวทางเหมือนเดิมนะครับสองแนวทางเหมือนเดิมก็เป็น <coughs> ลาวสามัคคี กับ สามัคคี วี ไอ พี นะครับ ครับแนวทางช่วงนี้ผมจะลงให้ล่าช้าหน่อยนะครับเพราะว่าผมจะลองดูนะครับเวลาผมลงไว้นะครับแนวทางผมหลุด เนาะหลุดบ่อยเคยสังเกตกันไหม แต่ถ้าว่าลงช้านะครับแนวทางมีโอกาสเข้าเยอะ ผมว่าก็น่าจะใช้ เอ ไอ ประมวลผลหรือเปล่านะครับใครลงแนวทางก่อนก็ถูกประมวล <laughs> ประเมินไปว่าเลขตัวนี้เยอะมีคนเล่นเยอะ ครับ ไม่ เอ ไอ ก็แอดมินนะครับนี่ก็คอยตรวจสอบ แนวทางอยู่เนาะ ก็ฉะนั้นผมจะลงให้ช้าหน่อยสำหรับแนวทางลาวสามัคคีสามัคคี วี ไอ พี นะครับตามหลักก็มีแนวทางลาวสตาร์นะผมอยากจะลงให้ช้าเหมือนกัน แต่ว่ามันควบทีวี เอช ดี และลาวสตาร์เนาะทีวีมันออกก่อนนะ ออกสี่โมง ผมก็เลยต้องลงควบหมดเลย แต่จริงผมอยากลงให้ช้านิดนึงนะครับสำหรับลาวสตาร์ แนวทางนะครับน่าจะถูกน่าถูกจะประเมินไอประเมินนะครับ ทุกวันนี้ เอ ไอ เก่งเนาะนะครับ ครับเรามาดูลาวสามัคคี ลาวสามัคคีวันนี้ ชุดวินนะครับ ศูนย์ห้า สี่เจ็ดแปด นะครับ ศูนย์ห้า สี่ เจ็ด แปด ส่วนเลขเด่น วันนี้เลขติดกับเลขเด่นมันตัวเดียวกันนะครับมันชนกันมันชนที่เลขห้านะครับ ก็ระวังศูนย์ห้า นะครับเลขเด่นมาด้วยกัน ก็คือศูนย์กับห้าเนาะผมเขียนชิดอีกครับ ส่วนตัวที่เน้นให้นะครับเลขติดมันติดเลขห้าฉะนั้นผมก็ไล่เลยห้าสี่ห้าเจ็ดห้าแปดนะครับ ห้าสี่ ห้าเจ็ด แล้วก็ห้าแปด ห้าสี่ห้าเจ็ดห้าแปดนะครับ ส่วนสามตัววันนี้ผมจับให้ชุดเดียวนะครับชุดเดียว ก็จับไปเลยสี่ ศูนย์ห้าสี่ห้าศูนย์ ครับแนวทางนะครับมันก็มีเข้ามีหลุดนะครับบางทีแนวทางของผมเนาะบางทีมันเข้านะครับมันเข้าก็เข้าต่อเนื่องสองรอบสามรอบสองวันสามวัน แต่พอมันหลุดมันก็หลุดสองวันสามวันเหมือนกันนะครับก็ เวลามันหลุดนะครับท่านก็พยายามเบานะครับอย่าอย่าหนักนะครับ อย่าหนักเพราะว่าต้องรอให้มันผ่านไปสักวัน เราค่อยเราค่อยเริ่มใหม่นะครับ ครับวันนี้ก็เลขมันติดห้านะครับผมจับให้ตัวที่สองไม่ได้เนาะเลขศูนย์ฉะนั้นศูนย์ก็ระวังศูนย์ห้า ศูนย์ห้ากับ นะครับระวังศูนย์ห้าตัวเดียวนะ ศูนย์ห้า เมื่อวานนี้ผมให้เจ็ดห้าเนาะ ใช่ไหมเมื่อวานนี้เจ็ดห้า ใช่เจ็ดห้าเลขเด่นเจ็ดห้า ก็ระวังมันมานะวันนี้นะครับอ่ะผมติ๊กให้เลยคือเจ็ดห้านะครับ ศูนย์เจ็ดห้าศูนย์ห้า กลับมาดูสามัคคีนะครับ ท่านคงไม่งงเนาะทุกทีผมจะจับสองชุดนะครับพอติ๊กแล้วผมจะจับตัวล่างอีกศูนย์เป็นศูนย์เจ็ดใช่ไหมแต่ว่าเลขติดวันนี้มันเป็นเลขห้ามันชนเลขเด่นนะครับผมเลยจับไล่ให้นะครับถ้ามันไม่ชนผมก็จะเอาไว้ข้างหลังนะครับสังเกตดูได้เลขติดนะครับ แต่วันนี้มันชนเลขเด่น ผมก็เลยจับไล่นะครับ กลับต่อที่สามัคคี วี ไอ พี นะครับ สามัคคี วี ไอ พี วันนี้ ชุดวิน ศูนย์แปดหกเก้าเจ็ด ศูนย์แปด หก เก้า เจ็ดสังเกตดูนะครับวันนี้ สามัคคี ปกติกับสามัคคี วี ไอ พี นะครับ เลขเด่นติดเลขศูนย์ ทั้งสองแนวทางเลย นะครับก็ระวังเลขศูนย์ด้วยเหมือนกันนะ นะครับ มันได้ศูนย์กับแปด มันต้องมาตัวตัวหนึ่งแหละ แต่ว่า สามัคคี วี ไอ พี นะครับผมเน้นในที่เลขศูนย์ ก็ เหมือนกันนะครับเลขติดคือเลขศูนย์นะครับชนเลขเด่นเหมือนกัน ชนเลขเด่นเหมือนกันฉะนั้นก็ระวัง เลขเด่นมาด้วยกันนะครับศูนย์แปด ส่วนตัวที่ผมจะจับก็จับไล่เลยก็จะเป็นสี่ชุดเนาะถ้าจับเลขศูนย์นะศูนย์แปด ศูนย์หก ศูนย์เก้าอันนี้ก็เหมือนกันนะครับจับเลขห้าก็ห้าศูนย์ ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าแปดนะครับเพราะว่าเลขติดมันชนเลขเด่นนะครับก็มีทั้งหมดสี่ชุดนะครับ ศูนย์แปดผมจับให้แล้วนะครับเหลือศูนย์หก ศูนย์เจ็ดไล่เลยเนาะศูนย์เก้าก็ได้ก่อนศูนย์เก้าก็ได้นะครับศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้านะครับตัวไหนก็ได้นะครับ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้านะครับ สามตัว สามตัวผมจับให้ แปด เก้า ศูนย์ นั้นผมจับที่เลขเก้าเนาะอันนี้ผมจับที่ห้าศูนย์คือชุดนี้นะครับห้าเจ็ดกับห้าศูนย์แต่วันนี้ติ๊กให้ตัวนี้เลย ก็ระวังศูนย์แปดด้วย ครับใครที่รับแนวทางนะครับก็แคปเอาไว้นะครับสำหรับแนวทางลาวสามัคคีสามัคคี วี ไอ พี นะครับ ครับตอนนี้ก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ สิบเก้า เดือน สิบเอ็ด นะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ หยิบจับตัวไหนไปใช้นะครับก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ